ครับว่ายังไงครับ
วันที่สนใจจะขายรถนะครับ
อ๋อเป็นมาสด้า2เนาะ
ครับผม
2010
นะครับเอกสาร
อ๋อ โอเคพี่ให้ 80,000 โอเคไหมครับ
ครับโอเคครับ80,000
แต่พี่ขอดูเอกสารก่อนนะ
ได้ครับ
อ้าว คันนี้เคยติดแก๊สมา
ครับใช่ครับ
ถ้าติดแก๊สมาพี่ขอหักไป 15,000 อ้าวตายแล้วไฟตัดหมอกแตกไปอีก
ครับ
งั้นขอหักไปอีก 2,000 เฮ้ย ยางเสื่อมสภาพแล้วว่ะ
ครับผม
ขอหักไปอีก 10,000แล้วกัน ดูสภาพโอ้โหอย่างนี้พี่ ต้องเอามาทำสีรอบคันไปอีก 20,000 เพราะสีนี่มันเห็นป่ะ
สีเลยครับ ครับ
มันจะหมดไปแล้วเดือนกรกฎา
ครับ
พี่ขอหักไปอีก 3,000 เบาะต้องเปลี่ยนใหม่ใช้เป็นเบาะหนังเลย
ได้ครับ
ขอหักไปอีก 10,000แล้วกันเนาะ อ้าว งานเข้าแล้วเกียร์ว่าวอีกตัวนี้จะต้องเปลี่ยนเกียร์อีก
ฟังใช่ไหมครับ
ประมาณอีก 10,000โอ้โห
ครับ
เยิ้มเลย เครื่องพี่จะต้องมาฟิตใหม่แน่ๆเลยว่ะ ตายแล้ว งั้นพี่ขอค่าฟิตเครื่องหน่อย
ครับผม
15,000 โอเคไหมถ้าน้องจะขายน้องต้องจ่ายตังค์พี่ 5,000 โอเคไหม
สรุปผมเป็น หนี้ทางร้านแล้ว
ผมเป็น หนี้ทางร้านแล้ว
สรุปผมเป็นหนี้นะครับ
เป็นหนี้
อ๋อครับ
โอเคนะโอเคโอนตังมา
เป็นหนี้ครับ สรุปยังไงกันแน่
โอเคขอบคุณมากโอเคครับไปได้แล้วโอเค นะครับ ก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับที่ มาริโอ้มอเตอร์ เราซื้อรถ แบบชัดเจนครับตรงไปตรงมาครับสวัสดีครับ